ฉันขอเวลาในเด้อนะลื่น หัวแต่เกิดเรื่อง ฉันก็บ่ฮู้ว่าคุณสวยเขาสิเฮ็ดจั่งใดต่อจ้ะ
จังใดกับฟ้าบอกกันเด้อโปรย สู้แม่บ้านคนอื่นน่ะเขาเห็นงานลมอ่ะเขาก็ย่านเสียเวลา นี่ก็ได้ข่าวว่าสิพากันไปขายของกับแม่ไขแสงหมดแล้วเด้
จ้ะ
ผมว่าทุกคนตัดใจเรื่องนี้ไปเลยดีกว่า ทำไม่ได้ก็บอกทำไม่ได้เข้าใจไหม ไม่ใช่มาบอกให้ชาวบ้านเขารอ อ้อ อีกอย่าง ไปบอกพี่ชายเธอด้วยนะ ว่าคนของไร่นิมมานเนี่ย ไม่อยากโดนหลอกอีก
เก่งแต่ว่าบันทอนจิตใจผู้อื่น ตอนเกิดนี่ขับตำแง่ติดปากมาเกิดบ่ คันหน้ายังบ่เศร้าว่าไอปีกับไห้ของฉัน มึง ฉันสิเอานี่แหละยัดปากนายเลย
เนี่ยเหรอ แค่นี้เนี่ยนะ คิดว่าเธอจะมีปัญญายัดปากฉันเหรอ ฮะ
ข้าฉันก็ลองเบิ้ง กันนี่มึงตาย
โอ้ยพากันมาหายืนกันกอดกันกลางถนนอยู่ได้
โอ้ย
เป็นไงล่ะ จะทำคนอื่นเจ็บ ตัวเองอะเจ็บซะเอง มา เจ็บมากเปล่า
บ่ต้องยุ่ง ซ้ำเนี่ยบ่ตายดอก ยังมีแห้งดาหน้าอีกหลายเติบเลย
เบิ่งเด้อ พอกันยามไหนอ่ะก็ว่ากันดีๆนะด่ากันไปด่ากันมาตีกันไปตีกันมาระวังสิได้กันเด้อ
นั่นเลยคือว่าจังสั้น คันฉันได้กับคนแบบนี้ ฉันขอคืนค่าเป็นมูนาลือดีกว่า
นี่ เก่งแล้วจะปากดีอีกเหรอ
บ่ต้องเว้า
โปรย ขาเจ็บแบบเนี้ยสิกลับได้บ่ล่ะ จังใดกะให้นายไต่ไปส่งเนาะ
ผมเหรอ ผมไม่ส่งเนี่ยนะ ภาระชัดๆทำตัวเองเจ็บแล้วยังจะมาลำบากคนอื่นต่ออีก
ฝ้าวๆย่างเลยฉันอยากฮอดบ้านไว
อ้าโอ้ย โหนี่โชคดีนะว่าเห็นว่าเจ็บอยู่เนี่ยงั้นโยนลงพื้นไม่นานแล้ว
นี่นาย
คนหรือเสาหลักกิโลเนี่ยหนักชะมัดเลย
ตอนนายเจ็บฉันก็เฮ็ดแผลให้ที่ตอนนี้จะย้อนฉันลงพื้น คนใจดำหวังอีหยังนำก็บ่ได้
ก็ถึงยังแบกอยู่นี่ไง ไม่ได้อยากเป็นคนใจดำสักหน่อย
BugabooInter